คุณอาราดาเฟื่องทองผู้แทนปลัดกระทรวงพาณิชย์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ดร.บุญเกียรติโชควัฒนาประธานที่ปรึกษาบริษัทฟาร์มเอ็กซ์โป ท่านบัววัน วิระวงศ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและพันธมิตรทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับในนามของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้ามาร่วมพิธีเปิดงาน Farm Expo 2025 ในวันนี้อีกครั้งนะครับ ตลอดระยะเวลา 60 ปีนะครับที่เราดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนะครับ เรามีความผูกพันเราเดินทางไปกับคนไทยในทุกๆเส้นทาง นะครับและหนึ่งในผู้ใช้ที่เป็นลูกค้าของเราที่สำคัญที่สุด แน่นอนครับก็คือพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับแล้วรถคู่ใจของเขาก็คือรถ Toyota Hilux Revo แล้วก็ Hilux Camry นะครับ พาหนะเหล่านี้เนี่ยคงไม่ได้เป็น สิ่งที่ท่านใช้เดินทางแต่ว่าจริงๆก็คือเป็นเพื่อนคู่หูที่ท่านไว้วางใจได้ในการดำเนินชีวิตและธุรกิจเราภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเสมอในการที่จะสนับสนุนวิถีชีวิตของเกษตรกรไทยมาตลอดนะครับ การเข้ามาของเราในครั้งนี้ในการขับเคลื่อน Toyota Farm Expo 2025 เราถือว่างานนี้เป็นงานที่ น่าสนใจเป็นมหกรรมเกษตรในโลกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของบริษัทเราเพื่อสนับสนุนแล้วก็ยกระดับภาคเกษตรกรไทยไปพร้อมๆกันนะครับให้มีความทันสมัยแข็งแกร่งและก้าวสู่ความมั่นคงยั่งยืนนะครับ เราเชื่อเสมอครับว่าเกษตรกรไทยคือรากฐานของความมั่นคงของประเทศไทยนะครับการที่เรามีเกษตรที่ดีเกษตรที่ทันสมัยย่อมเป็นกุญแจพัฒนาการไปสู่ประเทศของเราที่ก้าวหน้าในเวทีระดับโลกให้ก้าวไกล ในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักทั้ง 5 องค์กรนะครับได้แก่ สำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรนะครับบริษัท CLP Engineering การยางแห่งประเทศไทยและกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ธนาคารออมสินนะครับของวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพันธมิตรและองค์กรกว่า 600 องค์กรนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนที่ ร่วมมาเป็นเครือข่ายในการสร้างพลังในวันนี้ให้เกิดนะครับก็ต้องขอชื่นชม Exhibitor กว่า 500 คนนะครับที่ได้นำเทคโนโลยีได้นำผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมใหม่ๆมาจัดแสดงผมคิดว่าเป็นหัวใจและเป็นเสน่ห์ที่สำคัญของงานนี้ผมก็อยากให้งานนี้ออกมาสมบูรณ์อยากให้คนไทยมาเดินงานนี้มาช่วยกันสนับสนุนพวกเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอยินดีกับ พิธีการเปิดงานในครั้งนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานนี้ก็จะเป็นหมุดหมายที่สำคัญนะครับที่จะช่วยสร้างความแข็งแรงมั่นคงอนาคตที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยให้เดินหน้าต่อไปนะครับเรามั่นใจว่าเราจะสนับสนุนแล้วก็ยืนเคียงข้างเกษตรกรไทยเพราะเราในปรัชญาของเราโตโยต้าขับเคลื่อนความสุขและอนาคตของเกษตรกรไทยครับ
ขอขอบคุณคุณณัฐธร ศรีนิเวศน์อย่างสูงครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโย